สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชม ช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาอัปเดตมาชมบอนดำโคโลคาเซียแบล็กเมจิกของผมนะครับที่ปลูกเลี้ยงมา 3 เดือนแล้วมาเดี๋ยวผมพาไปชมนี่มันอยู่ตรงนี้ครับผมเอามาปลูกเลี้ยงตรงนี้ นี่ เดี๋ยวหามุมก่อนนี่ครับผมเอามาปลูกเลี้ยงตรงนี้ก็ ปลูกมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะประมาณวันที่22วันนี้ก็20อะไร26 27แล้ว นะครับก็เดือนเมษายนก็ผ่านมา3เดือนก็ มันมีการขยายพันธุ์แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมแตกไหลแตกอะไรได้ดีเจริญเติบโตก็ได้ดีเหมือนกัน ปลูกอยู่ในกะละมังที่ไม่มีรูระบาย แล้วก็ปลูกเลี้ยงแบบ เขาเรียกว่าแบบอะไรแบบน้ำปลูกแบบน้ำนะ มันปลูกโคโลคาเซียเขาปลูกได้ทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบแห้ง แต่ผมปลูกเลี้ยงแบบน้ำ บางคนเขาก็บอกว่าปลูกแบบน้ำดีบางคนเขาก็บอกว่าปลูกแบบแห้งดีอันนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกแต่ส่วนตัวผมปลูกแบบน้ำ แล้วผมก็ไม่ได้ มีความรู้ในด้านพวกโคโลคาเซียมากเท่าไหร่นะ ก็ไม่ได้มีความรู้มากเท่าไหร่แล้วมันก็ เนี่ย3 เดือนอันนี้ของ พี่เชี่ยวเศรษฐวุฒินะครับที่เขามีช่อง YouTube ด้วยอันนี้ที่ส่งมาให้ผม ส่วนทางด้านฝั่งนี้ใบไม่รู้เป็นอะไรอันนี้ของคุณครู นะครับก็พวกปัญหาเนี่ย คนอื่นก็พบนะเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยมันจะเป็นใบไหม้เหมือนเชื้อราหรืออะไรไม่รู้วิธีการแก้ไขเท่าที่ผมไปดูมาเขาให้ใช้แต่พวกสารเคมีผมไม่ชอบไง ผมก็เลยลองตัดใบลองใส่จุลินทรีย์ลองอันนั้นอันนี้ดูแบบธรรมชาติมันก็ยังเป็นอยู่ หรือแดดร้อนเกินแรงเกินอันนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ก็เลี้ยงไปมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ผมเคยถามคนอื่นดูแล้วว่าแก้ไขอะไรไงเขาก็บอกเขาตอบไม่ได้นะแต่ไม่เป็นไรผมก็เลี้ยงไปถามว่ามันเลี้ยงยากไหมมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เห็นไหม3 เดือนคือให้ไหลมาเยอะมากเฉพาะต้นนี้นะประมาณ1 2 3 4 5ไหลแล้วหนูไปอยู่ ทางนู้นด้วย และอันนี้ผมได้ทำการ มาล่อรากเขาอันนี้รากเขาลงแล้วเพื่อนๆก็สามารถตัดนำไป ปลูกนำไปอะไรได้เลย นะครับแต่ว่าผมก็เอาไว้ก่อนให้ต้นแม่เขาเลี้ยง นะรากมันลงดินแล้วแหละนี่เห็นไหมผมก็ เอามาพวกดินใส่ถุงดำเอามาวางล่อรากเอาไว้เนาะแต่สำหรับวิธีการของคนอื่นเขาอาจจะเอาเหมือนเป็นตุ้มตอนอะ ตุ้มตอนเหมือนตอนกิ่งอะทุกคนใส่ขุยมะพร้าวอย่างนั้นก็ได้ นะครับอันนี้เป็น แบล็กเมจิกนั่นแหละบอนดำนะผมก็มีโคโลคาเซียเพียงเท่านี้ผมไม่ได้ มีความรู้ทางด้านนี้มากหรอกส่วนมากผมจะอันนั้นชอบบอนสีมากกว่านะ ชอบบอนสีมากกว่าอันนี้เป็นบอนนาไทยโคโลคาเซียเหมือนกันบอนนาไทยก้านดำนี่เห็นไหม นะครับก็ไอ้นี้เป็นที่เคยได้ ตัดแต่งตอนนั้นแล้วมันก็แตกมาใหม่แล้วที่มันโดนศัตรูพืชนะทุกคนนั่นแหละ ที่ผมเคยได้พาทำตอนนั้นอันนี้มัน แตกมาใหม่แล้ว แล้วอันนี้ก็เป็นแหนแดง แหนแดงที่ได้เลี้ยงมันก็หนาดีนะถ้าเยอะเกินเราก็เอาไป ใส่ตามกระถางต้นไม้ก็ได้พืชผักก็ได้ ก็รู้สึกดีเหมือนกันแหนแดงก็เลี้ยงง่ายนะอยู่ในเนี้ยมันอาจจะ มีการถ่ายเทธาตุอาหารระหว่างกันเลยทำให้ โตเร็วระหว่าง โตเร็วอย่างนั้นก็ได้นะใครจะไปรู้เนาะ นะครับก็ลองปลูกลองศึกษาไปนะครับทุกคน